คืนฝนตกที่แสนมืดมิด เด็กชายคนหนึ่งได้นั่งกินข้าวต้มอุ่นๆในถ้วยเก่าโดยไม่รู้เลยว่า แม่ของเขาไม่ได้กินแม้แต่คำเดียว เพราะเธอกำลังเลี้ยงเขาด้วยความหิวของตัวเอง และรักเขาด้วยความเจ็บปวดที่ไม่มีใครมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของบ้านไม้เก่า จะทำให้คุณสะเทือนหัวใจจนไม่อาจละสายตาได้ ฝนตกกระหน่ำลงมาบนหลังคาสังกะสีเสียงดังราวกับกลองที่ถูกตีไม่หยุด น้ำสาดกระเด็นเข้ามาทางหน้าต่างไม้ที่บิดงอจนปิดไม่สนิท กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นข้าวสารเก่าที่เก็บไว้ในโอ่งดินโชยเข้าจมูก ฉันนั่งอยู่มุมห้องมืดเห็นเงาแม่เดินไปมาเหมือนวิญญาณที่ยังไม่ยอมหลับ แม่ก้มหน้าลงกับหม้อเก่าใส่ข้าวเพียงกำมือเดียว ต้มกับน้ำเปล่าจนกลายเป็นข้าวต้มใส ท้องฉันร้องเสียงดัง แต่แม่กลับยิ้มบางๆแล้วตักข้าวต้มให้ฉันก่อน ช้อนเก่าๆกระทบกับถ้วยเคลือบเสียงกังวานในความเงียบ ฉันตักเข้าปากรสชาติอ่อนจืดเหมือนน้ำตาเจือข้าว สายตาของแม่เฝ้ามองเหมือนกำลังอิ่มจากการเห็นฉันกิน แต่ดวงตานั้นแดงก่ำริมฝีปากซีดสั่นเหมือนร่างกายกำลังฝืนต่อความหิว ลมหายใจแม่หนักขึ้นในห้องแคบที่ชื้นและอับ ฉันเห็นมือแม่ที่เต็มไปด้วยรอยแตกจากการทำงานและหยิบถ้วยเปล่าของตัวเอง แต่ไม่ตักสักคำ ไฟจากตะเกียงเจ้าพายุส่องให้เห็นแววตาที่หลบเลี่ยงสายตาฉัน เสียงฝนดังยิ่งขึ้นเหมือนจะกลบความจริงบางอย่าง ฉันกัดข้าวต้มที่เหลืออยู่แต่รู้สึกเหมือนกลืนก้อนหินลงไปในคอ แม่ยังคงยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นสั่นไหวเหมือนใกล้จะแตกสลาย ฉันเห็นแม่กดท้องตัวเองเบาๆราวกับปลอบความว่างเปล่าภายใน ในวินาทีนั้นฉันรับรู้ว่า แม่เลี้ยงฉันด้วยความหิวของเธอเอง และรักฉันด้วยความเจ็บปวดที่เธอไม่เคยเผยให้ใครเห็น แม่เลี้ยงฉันด้วยความหิวของเธอเอง และรักฉันด้วยความเจ็บปวดที่เธอไม่เคยเผยให้ใครเห็น เสียงฝนยังคงตกไม่หยุดราวกับจะทดสอบหัวใจที่อ่อนแรงของเรา น้ำฝนไหลรั่วลงมาตามรอยแตกของหลังคาหยดลงใส่ถ้วยข้าวต้มที่ว่างเปล่า เสียงหยดน้ำดังติ่งๆท่ามกลางความเงียบที่บีบคั้น ฉันเหลือบไปเห็นสายตาของแม่ที่แอบมองถ้วยข้าวอย่างรวดเร็วก่อนจะหันหนี หัวใจฉันบีบแน่นความอิ่มที่อยู่ในท้องกลับกลายเป็นก้อนแข็งติดคอ แม่เดินไปที่มุมห้องดึงถุงผ้าเก่าๆออกมา ภายในถุงนั้นมีเพียงหยิบมือของข้าวสารแห้ง และเศษผักที่เน่าเสียไปครึ่งหนึ่ง กลิ่นเหม็นเปรี้ยวโชยออกมาทันที แต่แม่กลับเก็บมันไว้เหมือนเป็นสมบัติล้ำค่า ฉันนั่งนิ่งร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกบังคับ ให้เห็นความจริงที่ไม่อยากรับรู้ แม่ค่อยๆหยิบเศษผักนั้นขึ้นมาล้างด้วยน้ำฝนที่ไหลเข้ามาทางประตู มือที่สั่นเทาของแม่เช็ดผักอย่างทนุถนอมเหมือนกำลังดูแลสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต ฉันกลืนน้ำลายรู้ดีว่า แม่จะไม่กินมันหากยังเหลือให้ฉันได้กิน แม่ยกเศษผักนั้นขึ้นจ้องมองอยู่นานก่อนจะซ่อนมันไว้หลังหม้อ เสียงท้องแม่ร้องครวญครางดังออกมาอย่างไม่อาย น้ำตาของฉันไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ในหัวเต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมโลกนี้ถึงโหดร้ายกับผู้หญิงคนนี้เหลือเกิน ไฟตะเกียงกระพริบสลัวสลัวราวกับจะดับลงทุกเมื่อ และในแสงสลัวนั้นฉันเห็นแม่เอามือกดท้องแรงขึ้นเหมือนจะหยุดเสียงร้องของร่างกาย ดวงตาแม่พร่าเลือนแต่ยังฝืนยิ้มให้ฉันอีกครั้ง เสียงฝนที่ซัดสาดฟังดูเหมือนเสียงหัวใจที่แตกสลาย ในความเงียบอันหนักหน่วงฉันเพิ่งตระหนักว่า แม่กำลังหล่อเลี้ยงฉันด้วยการแลกความเป็นอยู่ของเธอเอง และความจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่าความหิวคือแม่อาจจะค่อยๆลบตัวเองออกไปเพื่อให้ฉันยังคงอยู่ต่อไป แม่กำลังหล่อเลี้ยงฉันด้วยการแลกความเป็นอยู่ของเธอเอง และความจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่าความหิวคือแม่อาจจะค่อยๆลบตัวเองออกไปเพื่อให้ฉันยังคงอยู่ต่อไป เสียงลมพัดแรงจนผนังไม้ไหวเสียงอีดอาดดังสะท้อนอยู่ในห้องเล็กๆ ฉันเงี่ยหูฟังเหมือนจะได้ยินเสียงลมหายใจแม่ขาดห่วง แม่ยกมือลูบท้องของตัวเองดวงตาหลุกต่ำลงเหมือนแบกรับน้ำหนักของโลกทั้งใบ ในความมืดฉันเห็นแสงวาวบางอย่างลอดออกมาจากใต้ตู้ไม้เก่า ความอยากรู้อยากอยากเห็นผลักดันให้ฉันค่อยๆคลานเข้าไปดู มือเล็กๆของฉันเปิดตู้ช้าๆเสียงบานพับดังเอียดทำให้แม่สะดุ้งหันมา แต่สายตาของฉันได้เห็นก่อนที่แม่จะปิด ข้างในนั้นมีเศษอาหารที่เก็บมาจากกองขยะของตลาด ผักที่เน่าเสียครึ่งหนึ่งยังเปียกชื้นจากน้ำสกปรกข้าวติดคราบดำแข็งกระกรัง และมีกระดูกไก่ที่เหลือแต่รอยแทะกองรวมกันอยู่ในถ้วยเก่า กลิ่นเหม็นคละคลุ้งราวกับโลกทั้งใบกำลังเน่าเปื่อยอยู่ตรงหน้า แม่รีบปิดตู้ทันที แต่สายตาฉันยังฝังภาพนั้นไม่ลืม หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก ฉันมองแม่รู้ว่าเธอคงตั้งใจเก็บสิ่งเหล่านั้นไว้เพื่อวันถัดไป เพื่อวันใดที่ไม่มีข้าวสักเม็ด ก็ยังมีเศษเหลือจากคนอื่นไว้ให้ฉันกิน แม่ไม่พูดอะไรแค่ยืนเงียบน้ำตาไหลลงข้างแก้มผอมซูบ ริมฝีปากที่ซีดสั่นพยายามยกขึ้นยิ้ม แต่ยิ่งทำให้เจ็บปวดกว่าเดิม ฉันรู้แล้วว่าแม่ยอมทนความหิวความเจ็บความอับอายทั้งหมดนี้ เพื่อปกป้องฉันจากการสัมผัสมันด้วยตัวเอง เสียงฝนยังคงกระหน่ำเหมือนกลองศพที่ตีไม่หยุด แสงตะเกียงกระพริบแรงราวกับจะดับลงพร้อมหัวใจของแม่ที่สั่นไหว ฉันยกถ้วยข้าวต้มที่เหลือครึ่งถ้วยไปตรงหน้าแม่ แม่ส่ายหัวช้าๆแต่มือกลับสั่นเหมือนจะรับไว้ ในความมืดความจริงชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าแม่ไม่เพียงเลี้ยงฉันด้วยความหิวของเธอ แต่กำลังผลักดันฉันให้มีชีวิตด้วยการแลกกับการตายทีละน้อยของเธอเอง ว่าแม่ไม่เพียงเลี้ยงฉันด้วยความหิวของเธอ แต่กำลังผลักดันฉันให้มีชีวิตด้วยการแลกกับการตายทีละน้อยของเธอเอง ฉันยื่นถ้วยข้าวต้มให้แม่อีกครั้ง แต่แม่ยังคงส่ายหัวช้าๆ ริมฝีปากแห้งแตกของแม่พึมพำเบาๆว่ากินเถอะลูกแม่ไม่หิว เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะท้านที่ทำให้หัวใจฉันเจ็บปวด ฉันกัดฟันแน่นความรู้สึกโกรธตัวเองแล่นเข้ามาเหมือนไฟเผา โกรธที่ฉันกินโกรธที่ฉันอิ่มโกรธที่แม่ต้องทนทรมานเพราะฉันยังหายใจอยู่ สายตาของแม่เริ่มเลื่อนลอยเหมือนกำลังจะหลุดออกจากโลกจริง ร่างกายที่ผอมบางเริ่มเซไปด้านข้างมือยังพยายามพยุงตัวกับผนังไม้ผุ เสียงฝนดังราวกับพายุทะลุเข้ามาในห้องแต่เสียงที่ดังยิ่งกว่าคือหัวใจฉันที่เต้นถี่ แม่ก้าวถอยหลังเพียงสองก้าวก่อนร่างจะล้มลงกับพื้นกระดานดังสนั่น ฉันรีบวิ่งไปกอดแม่ไว้ร่างกายเธอเย็นเฉียบจนฉันสะดุ้ง มือที่เต็มไปด้วยรอยแตกจับมือฉันไว้หลวมๆก่อนจะค่อยๆอ่อนแรงลง ดวงตาของแม่ปิดลงช้าๆเหมือนเปลวตะเกียงที่กำลังดับ ฉันเขย่าแม่เรียกชื่อแม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เสียงของฉันกลับจมลงไปกับเสียงฝนและความมืดที่ปกคลุมทุกด้าน ในห้องแคบๆที่มีกลิ่นอับและกลิ่นอาหารเน่าฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกฝังทั้งเป็น น้ำตาไหลพรากลงใบหน้าหยดลงบนแก้มแม่ที่ซีดขาว ฉันพยายามเอาถ้วยข้าวต้มที่เหลืออยู่จ่อริมฝีปากเธอ แต่แม่ไม่ขยับไม่แม้แต่จะกลืนน้ำที่แตะริมฝีปากนั้น ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้องเหลือเพียงเสียงฝนที่ตีลงมาราวกับคำสาป ฉันกอดแม่แน่นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังแคบลงเหลือเพียงร่างของเรา และในวินาทีนั้นฉันตระหนักว่า ความหิวของแม่ได้กลืนกินเธอไปแล้วจริงๆ แต่สิ่งที่ยังเหลือไว้คือความรักที่แรงกล้าจนฉันแทบหายใจไม่ออก ความหิวของแม่ได้กลืนกินเธอไปแล้วจริงๆ แต่สิ่งที่ยังเหลือไว้คือความรักที่แรงกล้าจนฉันแทบหายใจไม่ออก ฉันกอดแม่แน่นในความมืดความเย็นจากร่างแม่แผ่ซึมเข้าสู่หัวใจ เสียงฝนยังคงตกหนักไม่หยุดราวกับโลกภายนอกไม่สนใจชะตากรรมของเรา สายฟ้าแลบสว่างวาบเข้ามาในห้องเผยให้เห็นสภาพบ้านที่พังทลายและร่างของแม่ที่แน่นิ่ง ฉันร้องให้สุดเสียงหวังว่าเสียงนั้นจะฝ่าพายุออกไปได้ สักพักเสียงฝีเท้ากระทบแอ่งน้ำดังใกล้เข้ามา ประตูไม้เก่าถูกผลักเปิดออกด้วยแรงลมพร้อมร่างของเพื่อนบ้านที่ถือโคมไฟเข้ามา หญิงชราข้างบ้านมองภาพตรงหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและเวทนา เธอรีบเข้ามาประคองแม่แต่เมื่อจับชีพจรกลับนิ่งเงียบ ลูกเอ๋ย เสียงเธอสั่นเธอส่ายหัวเบาๆน้ำตาเอ่อในดวงตาเหี่ยวย่น ฉันกรีดร้องไม่หยุดสะอื้นจนเสียงขาดหาย หญิงชราดึงฉันเข้ามากอดแน่นกลิ่นผ้าถุงที่อับชื้นผสมกลิ่นเหงื่ออบอวล แม่เจ้าเหนื่อยมามากแล้ว เสียงเธอกระซิบเบาๆ แต่กลับหนักแน่นเหมือนค้อนทุบใจ เธอใช้ผ้าขาวมาปิดหน้าของแม่ช้าๆราวกับปิดม่านบทสุดท้ายของชีวิต ฉันพยายามดึงผ้าผืนนั้นออกแต่แรงของเด็กเล็กไม่อาจสู้ได้ หญิงชรากอดฉันอีกครั้งเสียงเธอสั่น เจ้าต้องอยู่ต่อไปต้องเข้มแข็งเพื่อแม่ ฉันมองไปที่ร่างนิ่งของแม่ในความมืดเสียงฝนยังดังก้องไม่หยุด ความรู้สึกว่างเปล่าครอบงำราวกับทุกสิ่งรอบตัวพังทลายเหลือเพียงเงา หญิงชราพาฉันออกจากห้องสู่ลานดินโคลนข้างนอก สายฝนสาดใส่หน้าแต่ฉันไม่รู้สึกหนาว เพราะหัวใจได้กลายเป็นก้อนแข็งไปแล้ว แสงโคมส่องไปยังทางเดินเปียกแฉะที่ทอดยาวสู่หมู่บ้าน เบื้องหลังคือบ้านเก่าที่เหลือเพียงเสียงฝนและร่างของแม่ ฉันหันกลับไปมองครั้งสุดท้ายดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่ ในใจฉันรู้แน่ว่า ตั้งแต่คืนนี้ไปฉันจะต้องหายใจแทนแม่ และต้องแบกความหิวความเจ็บและความรักของเธอไว้ตลอดชีวิต ตั้งแต่คืนนี้ไปฉันจะต้องหายใจแทนแม่ และต้องแบกความหิวความเจ็บและความรักของเธอไว้ตลอดชีวิต หญิงชราจูงมือฉันไปตามทางดินที่เต็มไปด้วยโคลนเหนียว เสียงฝนที่ซัดลงมาไม่หยุดทำให้ทุกก้าวหนักราวกับเดินอยู่บนบ่าของโลกทั้งใบ ฉันหันไปมองเงาหลังบ้านที่ค่อยๆจางหายไปในความมืด ในนั้นยังมีแม่ของฉันนอนนิ่งอยู่ตามลำพัง เมื่อถึงกระท่อมไม้เล็กๆของหญิงชราเธอหยิบผ้าห่มเก่าๆมาคลุมตัวฉัน กลิ่นอับชื้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังนอนกอดอดีตที่ถูกทิ้งไว้ หญิงชราเอาน้ำอุ่นใส่ขันเล็กๆส่งมาให้ฉันยกขึ้นจิบแต่รสขมของความจริงยังคงอยู่ในลำคอ เธอมองฉันด้วยสายตาเวทนาแต่ไม่พูดสิ่งใด เพียงแค่ถอนหายใจยาวๆราวกับรับรู้ว่าชีวิตฉันกำลังเริ่มต้นใหม่ในเงามืดของความสูญเสีย เช้าวันถัดมาเสียงไก่ขันดังจากลานดินฉันสะดุ้งตื่น ดวงตายังบวมช้ำจากการร้องไห้ทั้งคืน หญิงชราเตรียมข้าวต้มให้ถ้วยหนึ่งแต่กลิ่นมันทำให้ฉันนึกถึงแม่ทันที ช้อนในมือสั่นไม่หยุดฉันวางลงแล้วปิดหน้าร้องไห้อีกครั้ง หญิงชราเดินเข้ามาลูบหัวฉันเบาๆ เจ้าต้องกินถึงแม่เจ้าจะจากไปแต่เจ้าอยู่ต่อไปได้ คำพูดนั้นเหมือนคำสั่งที่ฉันไม่อาจปฏิเสธ ฉันพยายามฝืนกินทั้งที่รสชาติกลายเป็นความเจ็บปวดที่กดทับอยู่ในใจ ในหมู่บ้านข่าวการตายของแม่แพร่ไปอย่างรวดเร็ว บางคนมองฉันด้วยสายตาเวทนาบางคนส่ายหน้าแล้วพูดว่าน่าสงสารเหลือเกิน แต่ไม่มีใครรู้ว่าความสงสารนั้นหนักหน่วงแค่ไหนเมื่อต้องตกอยู่ในสายตาเหล่านั้นทุกวัน ฉันเดินไปตามถนนดินแคบๆของหมู่บ้านเห็นเด็กคนอื่นวิ่งเล่นหัวเราะร้องเพลง แต่เสียงเหล่านั้นเหมือนห่างไกลจากโลกของฉันเหลือเกิน ทุกก้าวย่างเต็มไปด้วยเงาของแม่ที่ตามหลอกหลอนอยู่ในหัวใจ ฉันสัญญากับตัวเองว่า แม้จะไม่มีแม่คอยกอดไม่มีมือคอยตักข้าวต้มให้ ฉันจะไม่ยอมให้ความหิวความเจ็บและความรักที่แม่มอบไว้สูญเปล่าไปกับสายฝนคืนนั้น หลายปีผ่านไปเสียงฝนที่เคยก้องในห้องมืดคืนนั้นยังไม่เคยเลือนหายไปจากใจฉัน ฉันเติบโตขึ้นมาพร้อมรอยแผลที่มองไม่เห็นรอยแผลที่แม่ฝากไว้ด้วยความรักและความเสียสละ ทุกครั้งที่ท้องร้องฉันนึกถึงแม่ที่กดมือกับท้องตัวเองเพื่อซ่อนความหิว ทุกครั้งที่มีกินฉันนึกถึงแม่ที่เคยยกจานให้ฉันก่อนเสมอแม้ตัวเองจะไม่ได้แต่สักคำ ชีวิตพาฉันออกจากหมู่บ้านเล็กๆเข้าสู่เมืองที่เต็มไปด้วยเสียงรถและแสงไฟ แต่ในหัวใจฉันยังคงได้ยินเสียงตะเกียงเจ้าพายุที่กระพริบสลัวในบ้านไม้เก่า ฉันทำงานหนักเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ส่งช่วยเด็กยากจนในหมู่บ้านชนบท เพราะฉันรู้ดีว่าความหิวไม่ได้ทำร้ายแค่ท้องแต่มันกัดกินหัวใจทีละน้อย ค่ำคืนหนึ่งฉันกลับไปยังบ้านเก่าเสียงฝนยังตกเหมือนคืนวันนั้น ฉันยืนมองหลังคาสังกะสีที่ผุพังและรู้สึกเหมือนเห็นเงาแม่ยืนอยู่ตรงมุมห้อง รอยยิ้มซีดๆของเธอยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม ฉันก้มลงพนมมือร้องไห้เงียบๆใต้สายฝนที่เย็นเฉียบ ในใจฉันบอกกับแม่ว่าลูกอยู่ต่อได้แล้ว แม่ไม่ต้องห่วง ความหิวความเจ็บและความรักที่แม่เคยมอบไว้ วันนี้ได้กลายเป็นแรงผลักดันให้ฉันยืนอยู่ตรงนี้อย่างเข้มแข็ง และเรื่องราวของแม่จะไม่สูญหายไปกับสายฝน